ป้า
ลากไปลูกลากไป
ครับไป40คุณ ขนาดมันบ่ได้เรียนเนื้อถนอม ดีใจนะครับคืนดีมากๆน้องเลย
ครับสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับมันหนึ่งหลอด FC นะครับมาถ่ายหางบั้งไฟครับทีมงานแอ๊ดเทวดานะครับผมมา
60 10 ปีเพิ่นบ่สู้
มือว่านนี้บริถ่ายมือนี้มาถ่ายนะครับผม
วาย จังซี่ล่ะ
นี่ครับ
มันขยาดไปเบิดเอาโลดเดี๋ยวนี้
อาจารย์สร้างนะครับ 60 10 วีเพิ่นบ่สูนะครับโอ้โหราคาสูงเกินไปนะครับ
ซ้ำกันกับมีเขาหน้าปัง
นี่นะครับทีมงานนะครับไอแอดนะครับ
5 บาทเจ้าขายบอนี่ กันสิขนมากนะไก่กับบ่กิน
นี่ครับ
โดมย่านเมียเด้อบ่แม่นโดมของซันเดย์ โดม โดมผู้ย่านเมีย
โอ้ยบ่แม่นสมรมเหน่งกับไส้เลยพ่ออยาก
โว้ขาดแห้ง
เขาว่าเจ้ายานเมียรีไว้เน่ง
ผมบ่ได้ย้านครับ ผมให้เกียรติเมียเพราะว่าย่ำเจ็บย่ำป่วยบางหันเขาก็มึงเขาก็ปัวผมผมก็เลย
โอ้เป็นคนรักครอบครัวมากๆเลยนะครับ
แม่นครับแม่นเรื่องจริงครับ
ดู
มีบางมีคนอย่าง
ดูสายตาจริงใจมากๆเลยนะครับผม
เอามาทำไม่อยู่บ่ลูกพี่
ไอ้เบา
เอาเลี้ยงบุก
มีคนอย่างมีคนอย่างเงียบกิ๊บเลย
เขามีอยู่ครับเขาหังสิเอา15 20 พุ่นว่ามัน
มันไผมันท่าน
เอออะไร
ตัดสินใจ จูนเข้าหากันได้ตัวเลขที่พอจัดกันและกันละกะ ทำมันเข้าไป
มันบอกราคากันนี่แหล้วก็สิเอา15 20พุ่นมั้ง
ขาดโตอีแล้วตายโตแล้วท่าน
คือถ้าเกิดซอล่าผ่านมาที่ยิ่งจะเล่นกันยากกว่าเดิมอีก อาจจะง่ายก็ได้นะ ไม่ง่ายเราหมด ตั้งแต่บ้างนั้นก็หอบมาแล้วหอบมาต่อกันสองบ้างหมดแล้วตัวนั้นเนี่ย ลุย
เอา
ทำมันเข้าไป
คะแนน
ทำมันเข้าไป
ครับ ปัจจัยบ่หลายนะครับปัจจัยบ่หลายท่าน ไปเขาจัดสรรกัน จัดสรรกันได้ เอา ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตท่าน
กันไปนะครับ เอ้ย เกิบ 70 หมวก
ครับ นี่หลอด ครับ เฮ้ย มาแล้ว
ไกลนะครับ ไฟมันมี ย้อนกลับคืนมาแน่นอน
บางมื้อหันคือว่าเฮ็ดกินจัก 5 วิ
เฮ็ดกินบางแรกเด้ครับ
บางแรกเนาะ
คิงโพธิ์ดำ
เออ คิงโพธิ์ดำ
ชุดแก้ไขตัว
ชุดแก้ไข โอ้ งามงามงาม ข้อยว่าสิกิน ว่าสิกิน
กินแล้วเนาะบางแรก
ว่าสิกินสามข้าวฮอดพุ่นเลย
โอ้ บาง
สอน
เจ้า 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 90 เจ้า
เพิ่นว่าบินงามบินน่ะนี่ เออ แก้ไขลำตัวบินได้แล้วก็โอเคแล้ว บ่ใช่ปัญหา
มาอีก 200
กินก่อนบัง
กับ 10 แต้ม เป็นตาฮอดสกลการช่างบ่ละของ เบิดแล้ว ตายหาแล้ว
ฝุ่นคือน้องฟ้าใสครับ เดี๋ยวแอบ
20 บาทเลย หาอีก 200 เด้อบ่า
ตามอันตราย แดงอีโก้ นอกจากนั้น คักของเพิ่น 240 ผ่าน
เห็นครบแล้วนะครับ ทั้งหางทั้งหัว ชัดเจนแล้ว เบามีเบา ให้น้ำเช็คตาเป่าเลย กระเด็นตาเป่าก็สิว่าคักอยู่ดอก เป็นตัวได้มาพื้นเดียวตลอด
ขั้นตอนการลงนมนะครับ
ดูกันไปเรื่อยๆ ครับ 290 ผ่านไป
เบาดี เบาดี เบา ถ้าเพิ่นบ่จ้างบ่ว่าเด้นี่ ถ้าเพิ่นจ้างในจังหวัดว่านี่ เนี่ย ขอบคุณลูกหลานที่ให้ค่าไอติม
10 วิผ่านไป
ตัวเลขมันสูงนะ เพราะว่าตอนนี้กำลังได้ 320 นะครับ
โอ้ย วนเจ้าอยู่บ่เนาะ
คะแนน เบิ่งนำท่าน ให้ความสนใจ ให้ความสนใจนำท่าน ตอนนี้เป็น 35 เอา น่าจะเขียว
<laughs>
เบามากมาก
บนท้องฟ้าคือเป็นเจไก่เลยครับผม
เหมือนบ่แล้วดอกพี่เอ้ย
<laughs> กินก้อนบังนะครับ นี่คือน้องฟ้าใสน้องฟ้าใสสู้ๆ
60ผ่านมา
นี่น้องฟ้าใสคนสวยเลยครับน้องข้าวหอมมาบ่วันนี้ บ่มา ไปกรุงเทพแล้วเหลือฟ้าใส
โอเค
สวยคนเดียวเลยมื้อนี้นะครับ
ไป มา
นางต่อเงินล้านนะครับ
70ผ่าน แล้วว่าปากบ่ได้ บ่แล้วว่ามันเอาหลายบ่สบายใจเลยเฮ็ดจังไหนล่ะเขานี่ เห็นลีลาวดีน้องกำมาหลายโพดแม่นบ่ แล้วว่าจังจอคอบ่อยากปากอยากเบา ลีลาวดีน้องกำมาหลายเอ้ยน้อง กับพี่น้องนะครับกินบ่หลายใจกินเบิดบาทเด้อนี่ ติดน้ำพานแล้วนะครับ ยังทำเวลา ตามลงมา เต็ม5 วิทำงานแล้วท่าน 415ชัดเจนมากๆ
415 วินะครับ
นะ ครับชัดเจนนะนายเด้อบอสามารถนะครับนะชัดเจนนะครับ
เบาเบาเบา เบาเบาเบา
เบิร์ดอ่อนหลอดแม่
นะครับบังนี่นะครับ รอลุ้นรอเชียร์ไปนำกันนะครับว่าสิมานหรือไม่นะครับสำหรับทีมงานแอดเทวดาตอนนี้ฮอตเหลือเกินนะครับ400เป็นวาเลนนะครับเป็นไฟมือโพ่งนะครับ มือนี่ก็หวานเจี๊ยบไปแล้วนะครับผมมาในทีมงานนี่นะครับเดี๋ยวเราสิมารอลุ้นรอเชียร์ของแท้เป็นยังไงโปรดติดตามนะรอลุ้นรอเชียร์ครับนี่ก็คืองานทีมงาน นางต่อคนสวยนะครับนางต่อเงินล้านน้องฟ้าใสนะครับมื้อนี้น้องข้าวหอมลงกรุงเทพแล้วนะครับน้องฟ้าใสมาสวยใสอยู่ผู้เดียวนะครับสวยคนเดียวครับวันนี้นะครับผม
กับพี่น้องเว้นบันแดงนะครับประมาณจะเป็นทาง เนื้อ เนื้องัวน้อย แจกเนื้อสดนะครับมีอยู่สองจุดนะครับวันนี้
นี่เจก็มานำนะครับว่ารอลุ้นรอเชียร์กันไปว่าจะเป็นจังใดนะครับผม
แจกเนื้อ
อาจารย์แอกขึ้นมัดล็อกหางแล้วนะครับ รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับรู้สึกว่าที่ 80 90 สูงเกินไปนะครับผม มันอาจจะราคาดุเดือดเหลือเกินนะครับ
80 20 เล่นได้แอด 20 บาท
เล่น 20 บาท ไอ้แอดเล่นนี่ว่า 20 บาท
ไล่อยู่ 200
เล่นแต่แอด 20 บาท
ตีราคานี่ไล่อยู่ 200
กำลัง
บั้งของเจ๊ไก่เวลาได้เท่าไหร่
ไอ้ 415 ครับ
415
ครับ 5 วิทำงานคือเก่า
5 วิ
เขาว่าเจ้าบ่ล่ะ
แม่นมั้งครับ
โอ้ย นี่ตัวจริง ตัวจริง ของแท้ ของแท้ นี่เก็บกันหน่อย ลากบอกว่าเจ๊ไก่อยู่ซั่น
เว้ย ว่าบ่ล้างมันวะ
โอ้ย
นี่ละโตกำนี่นะเบิ่งเอา <laughs> ปิดหน้ามาเห็นแต่ตานี่ คันบ่เว้าผมหลอดจำบ่ได้ <laughs> จำเสียงได้นะครับผม นี่ละโดบอลสันดากนะครับผม <laughs> แจ๋วนะครับ หมานๆ นะมื้อนี้นะครับ ขนาดบ่ล้างเนี่ยได้ 415 นะครับผม น้องผู้ลีมาอยู่บ่
บ่
มื้อวานมาบ่ วานก็บ่ได้มา น้องผู้ลี มื้ออยู่บ้าน อยู่พนมไพรหลอดนำถ่ายน้องผู้ลีจนจบคลิปเลยนะครับผม น่ารักมากๆ วันนี้บ่ได้มานะครับผม
26 8,000 26 กำปั้นกับ 8,000 อยากร่วมสนุกกับ
ราคาคือสูงแท้ลูก สูงก็เอาบ่อยู่เนาะ แม่นบ่ ค่ะ สูงก็สู้คือเก่าเนาะ
ค่ะ
สูงก็สู้ตามสูงนะครับผม <laughs> สูงเขาก็นำไปกินข้อยคือเก่านะครับ นำไปคาบคอนะครับ กินฮอดขนรถนะครับผม บั้งไฟมานนะครับ ท่านได้แพ้ผู้ใดพร้อมนะครับ ทีมงานแอดเทวดานะครับผม บั้งไฟก็บ่เคยแพ้นะครับ ความสวยก็บ่เคยแพ้ไผคือกันนะครับ สำหรับทีมงานแอดเทวดาน้องฟ้าใสนะครับ รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับผม ผู้มาเชียร์ก็สวยคือกันนะครับผม สวยกินขาดอยู่แล้วนะครับผม สวยรุนแรงนะครับ ว้าวนะครับผม นี่ FC เพิ่นมาขอถ่ายรูปกับน้องฟ้าใสนะครับ อุ้ยนะ น่ารักเหลือเกินนะครับผม เป็น FC เพิ่นบ่ อุ้ยนะ นะครับ
ดูทุกค่ะ ดูทุกครั้งที่
นี่ ชื่อน้องหยังลูก ชื่อน้องหยัง น้องอันอันนะครับ โอ้ มื้อนี้ได้มาถ่ายรูปกับขวัญใจนะครับผม น้องฟ้าใสเลยทีเดียวนะครับ นอนคือสินอนหลับฝันดีนะมื้อแลงวันนี้เฮา เอาแม่ต่อใส่แม่หางแล้วนะครับ แม่ต่อไปแม่หางแล้วนะครับ มารอลุ้นรอเชียร์ นาทีระทึกใจกำลังสิเกิดขึ้นกับหมัดเด็ดหมัดนี้นะครับ แอดเทวดานะครับ หมัดเด็ดประจำมื้อของลุงหลอดครับ มื้อนี้ลุงหลอดใส่เสื้อแอดเทวดามาเชียร์แอดเทวดาโดยเฉพาะนะครับ บั้งนี้ขอให้โชคให้หมานนะครับ รอลุ้นรอเชียร์กันต่อไปนะครับ ว่าสิเป็นจังไดโปรดติดตาม
ครับ รอบการตลาดของทีมงานแอดเทวดานะครับ บั้งต่อไปหน้าที่ของเทพสมพรนะครับ หลังจากเทพสมพรเป็นสกลการช่าง
เทพประแดกบ่ได้พ้อกันโดน สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ฮะหนุ่มรูปหล่อนะครับ เดี๋ยวลุงหลอดลืมชื่อ ชื่อหยังเหรอ เต้ย อ๋อ เต้ยนะครับ เต้ยโศก เอ้ย เต้ยโศก
สำหรับมื้ออื่นนะครับ
เต้ย เต้ย เต้ยชัย ชื่อเต้ยชัยนะครับ
ไปพบไปพ้อกันอยู่ทางบ้านดอน
รอเชียร์นะครับ
บ้านดอนหิน ตำบลยางคำ อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มื้ออื่นนะครับ ทำการจุดบั้งไฟ 19 บั้ง 19 หมัด บั้งแรกเปิดงานนะครับ เจ้าภาพเสมียนศิลป์ เป็นบั้งไฟ
นะครับ
สูตรใหม่นะครับ บั้งไฟบ่ล้างนะครับ เสมียนศิลป์บั้งแรก บั้งที่สอง คิวที่สองนะครับ กะทิสั่งลุย มื้ออื่นใช้บริการของปุยเมฆนะครับ ลำดับที่สาม ทีมงานของไกลทอง หลังจากนั้นเบิ่งสตาร์บอย สนามฟุตบอล เจพีอารีนา แอดเทวดา มือน้ำไก่น้อย เบนน้ำชัย อ.เฉลิมพล นครดงบังยุคใหม่ กุหลาบขาว กะรอกน้อย เจเนาสั่งลุย ส.พรพิมล ทีบีทีบวกเจบุ้งสั่งลุย วังสันติสุข โอ้ มาแล้วเว้ย ของหวาน ส.ราชวงศ์ เฮียไก่สั่งลุย เสี่ยบาทเฮียแปด ส.
สูงสูง
แอดเทวดา
ลงซาซา
เทวดา
ใกล้ๆ ได้หลาย
ช่างบ่ตีนะครับ
ขอเชิญแอดเทวดา จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปลูกไป ไปลูกไป ดันไป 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 ดันไป
ไฟบ่ต่อยนี่มันสิขึ้นงามงาม
เฮ้ เล่เลย
ดีกว่าทุกบั้ง ถูกต้อง
สุดยอดการเดินทางครับ เบื้องต้นนะครับ ดีมากๆ ครับ ที่รี่เลย ดูการเข้าข้อนะครับ โอ้โห นะครับ อาจารย์ช่างโดดดงๆ เลยนะครับผม โอ้โห โอ้ย มันกะโพดไป ลากไปลูก ลากไป
ดีใจนะครับ ยินดีมากๆ ครับเลย สุดยอด แน่นอนครับ นี่คือความภูมิใจกับทีมงาน
โอ้โห นะครับ
ความภูมิใจของทีมงานเทวดา
ตีลังกาวืบวับ
การเดินทางเยี่ยมมาก นี่เบนน้ำชัย
โอ้โห นะครับ บั้งไฟขึ้นขนคิงลุกเลยนะครับ หมุนแต่ต้องนะครับผม บ่น่าเชื่อนะครับว่าสิสุดยอดเลยนะครับผม โอ้โห นะครับ หมุนลุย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 ออก
กับทางลิลลี่นะครับ เซียนยังเพิ่นฝากมาเด้อล่ะเด้อ บั้งไฟตีเส้นขึ้นไป เซียนยังปรบมือเลยนะครับ รอดตายกู
<laughs>
<laughs> มันไม่ดีใจอันอื่นเนี่ย กูรอดตาย กูบ่ได้ย่านเขายกเลิก
สุดยอดนะครับผม หมุนลุยๆ ออกจากต้องเลยนะครับ
โอ้ย ดีๆ เลย
ปาดงามเขาเนาะ สุดยอดอีหลี
ครับ การเล่น
หลอดเห็นขึ้นไปขนคิงลุกเลยนะครับ เบิ่งหันเหนียวได้หลายครับ คันหางนี่ โอ้ย สุดยอด สุดยอด ดีใจนำนะครับผม โอ้โห นะครับ
ที่นี่หัวเมือง
กูว่าชุดนี้คนเสียไปหมดแต่ว่านี่ก็เสียไปหมดได้นะชุดนี้
กล้วยแฝดสามหน่วย
ไปบอกเขาหมดเลยแม่นะ คนเขียนไปหมดแท้บินเที่ยว
เป็นไง ขนคิงลุกบ่ขึ้นมาหัน หมุนแต่ต้อง
แจ้งให้พี่น้องรับทราบ ในเขตตำบลหัวเมือง มื้อนี้ทำการจุดบั้งไฟมื้อสุดท้าย หลังจากนั้น เข้าประเพณีคำสั่งกำนันสว่างรวมพันธ์เจแหลเมืองมหา วันนี้วันสุดท้ายในการจุด นอกจากนั้นบ่มีอีกแล้วนะครับ นะ รับทราบ
นี่มันยังติดคนอยู่
ฟันธงนะครับ
หลายแห้งมัน
โอ้ย เป็นจำบาทนี่เนาะ บินแบบ
ควันติดบางๆ ครับ
ชุดแอดมักเลยชุดนี้ ชุดแอดมักเลย แอดมักล่างแล้วนี่ขึ้นเลย ต่อไปนี่
บอกแล้วว่าสิ เห็นบ่ ฟ้าใสบอกแล้วสินำไปกินข้อติ
แล้ว
โอ้ย เบาครับ
บ่ได้ตีแล้วอ้าย โอ้ย บ่ได้เลย เสียดายนะครับผม
บ่เจ็บเจ็บเจ็บเจียว บ่จุดนี่บ่ได้เกิดครับ
อีก 240
ออกผู้ละพันละพันซื้อมาจุด
รอลุ้นรอเชียร์กันต่อไปนะครับ ว่าสิเป็นจังใดนะครับ
200 ผ่านไป
200 คะแนนผ่านไปนะครับผม ได้หลายนะครับ บั้งไฟบั้งนี้นะครับ
450 อ๋อ มีผู้ใดเอาวะ
บ่ฮู้
เทพประแดก โต๊ดเท่าใดก็ว่างั้น โต๊ด 450 สูงคักนะครับผม เทพประแดกบอกโต๊ด 450 เนี่ย เบิ่งที่เราสิได้ส่ำใดนะครับ โปรดติดตามนะครับ ชื่นมื่นชื่นใจครับ ได้หลายแฮงนะครับ บั้งนี้ ได้ลงอึ่งไข่อยู่วะ
บ่ครับ
บ่ บ่ได้ลง
ไฟบันหุงเลยบ่ลง
อ๋อ ลงกัน ลงกินกันเอง
ลงอ่ะ ขึ้นทุน
อ๋อ กินกันเอง
440
เออ
เบิ่งไป ไปลงบ่ไกลท่าน ลงบ่ไกล
แสดงมาแล้วก็เป็นอะไรอยู่กัน
เวทีอากาศแบบนี้มันเบิ่งง่ายท่าน
อันนี้นะครับ ลุงหลอดอยู่กับทีมงานแอดเทวดานะครับ มื้อนี้นะครับ
ของแอดเทวดา ผมบอกพี่บอกน้องว่าสี่ท่อใดนะ
สี่ท่อใดนะครับ สี่ท่อใดนะครับ
ปีศาจหาง ขนาดเทพไก่น้อยก็ยังได้ 15 มือน้ำ มือน้ำ
น้องข้าวหอมไปกรุงเทพฯ นะครับ
โอ้ บ่บอกลาไป
บ่บอกลาบ่หยังเลย
ครับ ตอนนี้ 280 ผ่านไป
นี่ครับผม น้อง
เบาๆ ปีศาจชัดเจนนะครับ ตาเบาชัดเจน
อีสานบ้านเฮาใกล้ใจลอยนะครับผม นี่นะครับ สุรักษ์ใจเกินร้อยนะ สุรักษ์ใจเกินร้อยนะ ฝากช่องนี้นำนะครับ มาแชร์เทวดาคือกันกับ ส.ราชวงศ์มันว่ามื้อนี้ ใส่เสื้อ ส.ราชวงศ์ของแท้พร้อมนะครับ ที่ลี่ๆ เลยนะครับ แก้ได้แล้วนะครับ ต่อไปนำยาวเลยนะ แก้วนะครับ อีกโดนนะครับ ถ้าสิลงได้ อ้ายสวัสดีครับ ไปไหนมาเนาะ
320 ผ่าน
บ่ได้เล่นเลื่อน 320 ผ่านไปนะครับ ได้หลายนะครับ บั้งนี้
ตามทัศนะพ่อแด กับเบิ่งเลข 30 40 เลยนะครับ
โอ้ย เบิ่ง 30 40 เลยนะ
มันสิเกิน
รอลุ้นกันต่อไปครับ
มากหน่อย
เบิ่งเลข 50 60 โอ้
ยอมมือ ใช่
ครับ ผู้บ่ได้เล่นกับเบิ่ง
บ่ได้เล่น โอ้ย บ่ได้เล่นเลยครับ หลีกทางให้เขา ครับ 7 นาทีผ่านไป
โอ้ เนี่ย ไฟอยู่สูงคัก
คอยเคลื่อนคอยโยกเบาๆ
พากันเห็นกะอย่าซี้แฮงหลายหาง
พี่น้องแฟนพันธุ์เตี้ย ตบมือให้กำลังใจแอ๊ดเทวดา เพราะบ่กล้าบ่เสียนะครับ 45
เห็นว่าไอ้
50
โอ้ เห็นแล้ว สิแต่ไฟไหม้แล้ว ตามลงมา ตึง
ตามลงมา ตึง ท่านครับ 455
455 คะแนนนะครับผม สุดยอดนะครับผม เหลือเชื่ออีกแล้วนะครับ ที่ว่าเหลือเชื่อก็เป็นไปบ่ได้ครับ ฝีมือล้วนๆ ครับ ปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองนะครับ แอ๊ดเทวดา ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ